ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ เลขเด่นประจำวัน เลขปิงปอง เลขสูตรนำโชค ตีเลขจากความฝัน เข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยได้แล้ววันนี้ครับ เพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท เมื่อโอนค่าสมาชิกแล้ว ท่านสามารถส่งสลิปมาที่ ไลน์ ไอ ดี ของหมอแมนได้เลยนะครับ เดี๋ยวหมอแมนจะเป็นคนเชิญเข้ากลุ่มด้วยตัวเองครับ รับฟรีวอลเปเปอร์มงคลเสริมดวงด้วยครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Channel อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับ หรือว่าอาจารย์ศิตภัทรนะครับ พบกันเป็นประจำกับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับ ในงวดนี้เป็นงวด สิบหก พฤษภาคมนะ สองห้าหกเจ็ด นะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ ผ่านไปแล้วกับงวดวันที่สองนะครับนะก็ ในส่วนของเลข ที่เข้าเยอะๆ เป็นเลขราศีนะ ในงวดที่ผ่านมาเข้าไปห้าราศี มีทั้งสองตัวทั้งสามตัวนะครับ สองตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเลขหนึ่งหกด้านบน แล้วก็มีหนึ่งราศีที่เข้าทั้งบนทั้งล่างก็คือราศีธนูนะครับ หมอแมนให้ไปหนึ่งหกเจ็ด ปรากฏว่ามาทั้งหนึ่งหกมาทั้งหนึ่งเจ็ด ทั้งข้างบนทั้งล่างเลย ราศีธนูนะมาบนล่างนะครับ แล้วก็ราศีมังกรเนี่ยก็มาเลขหน้าสามตัวนะครับ ก็เป็นสามตัวแตกนะในในเลขเอ่อ เจ็ดหกสามนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เลขคนวันศุกร์ก็มาหนึ่งหกนะครับเลขดาวเด่นมาหนึ่งหกข้างบนนะปังๆนะครับ แล้วก็เลขยามนำโชคเนี่ยอ่านะครับ หลายๆคนที่เอาเลขชุดหลักกับชุดรองนะไปผูกไปไขว้กันนะไปจับคู่กัน มันจะมีหนึ่งคู่ครับที่มีเลขหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็ถือว่ามานะเลขหลักหนึ่งตัว เลขชุดรองหนึ่งตัวเห็นไหมมาหนึ่งมาเจ็ดเออนะครับ ก็ถือว่าเลขยามนี่ยังไว้เนื้อเชื่อใจได้นะอ่าในใน ในมุมที่ว่า เขามาแทบทุกงวดอะ เรียกว่ามาทุกงวดเลย แต่อาจจะมาหนึ่งตัวบ้างนะมาสองตัวบ้างแล้วแต่นะครับ ก็อยู่ที่ว่าใครจะจับถูกจับผิด มีงบประมาณนะที่จะบริหารจัดการ การลงทุนของตัวเองนะครับ นั่นคือส่วนของเลขยามนำโชคคราวที่แล้วนะครับ ในส่วนของงวดนี้ครับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับ คลิปตัวเลขคลิปแรกของงวดนะฮะ คราวนี้นะครับ เลขยามนำโชคนะในงวด สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด เนี่ย วันที่ สิบหกอะครับ ตรงกับวันพฤหัสบดีฮะ เหมือนกับงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ ตรงกับวันพฤหัสบดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายืนพื้นที่เลขห้าก่อน นะครับ ซึ่งก็เป็นเลขที่หมอแมนชอบที่สุดในงวดที่แล้วเลยนะงวดที่แล้วจริงๆเนี่ยชอบอยู่สองเลขก็คือชอบห้ากับหนึ่ง นะครับ ส่วนตัวก็ ซื้อหนึ่งห้าไปเยอะมากๆนะครับนะปรากฏว่าเขามาหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดนะครับ <laughs> ไปซื้อตรงกลางนะก็โอ้โหเป็นอะไรที่แบบเฉียดไปแต่ก็เริ่มจะชินแล้วนะครับเดี๋ยวงวดหลังๆเนี่ยอาจจะต้อง พักเบรก ของตัวเองนะพักเบรก <laughs> พักเบรกการซื้อของตัวเองเดี๋ยวจะได้เอา ให้โชคเนี่ยไปได้ คนอื่นจะได้มีโชคนะฮะจะได้ไปเบียดบังโชคของ เอฟ ซี นะฮะ คราวนี้เนี่ยคราวที่แล้วก็ชอบทั้งเลขห้าเลขหนึ่งนะครับหนึ่งเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดเนาะส่วนเลขห้าเนี่ยก็ชอบที่ดาวเขาย้ายนะครับแล้วก็เป็นเลขวันด้วย นะเลขชอบที่สุดคราวแล้วคือเลขห้าเลือกเลขห้าปรากฏว่าหนึ่งมาทั้งบนทั้งล่างนะเออโดนสับขาลอกไปคราวคราวนี้ครับเลขวันเนี่ยวันพฤหัสบดีเพราะนั้นก็เราก็ต้องยืนพื้นเลขห้าเนาะ นะใครอยากจะแผลง แผลงเป็นเลขสองได้นะครับ ยามนะฮะยามที่สลากออกนะครับปรากฏว่า <laughs> ก็ในเมื่อมันเป็นวันเดิมเนาะ ยามที่สลากออกก็เป็นยามเดิมครับนั่นก็คือยามเสาร์เออนะฮะ คราวที่แล้ว สลากออกยามเสาร์เลขเจ็ด ถ้าจะแผลงเลขเจ็ดก็แผลงเป็นหนึ่ง ปรากฏว่าสลากสองตัวล่างมาหนึ่งเจ็ดนะฮะเห็นไหม เออใครบอกว่าเฮ้ยศาสตร์เลขยามนี้มันอ้างเองแล้วมัน ไม่ได้มันจะแม่นเหรอมันจะอะไรยังไงเนี่ยก็หลายงวดเขาก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่มาเลขหลักเขาจะมาชุดรองเขาจะมาชุดแผลง นะ คราวที่แล้วมาทั้งเลข หลักและก็เลขรองเลยนะเลข ยามนะก็คือยามเสาร์คราวที่แล้ว มาเลขเจ็ดนะฮะแล้วก็ เลขแผงเจ็ดเนี่ยก็แผงจะเป็นหนึ่งนะฮะเลขหนึ่งก็มานะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้ครับยามที่สลากออกเนี่ยออกยามเสาร์ตัวกลางเช่นเคยนะครับเสาร์ตัวกลางเป็นยามที่ดีครับนะหมอแมนเคยบอกแล้วนะเสาร์ตัวกลางเป็นยามดียามมงคลเขาบอกว่าตากับหลานปางเที่ยวในวารีจึงขุดเอาปูในรูเปรมปรีได้ทองมากมีที่ในรูปู นะครับ ยามเนี้ยนะภาษาโหรเนี่ยเขาเรียกกันสั้นๆว่า ยามขุดปูได้ทองนะครับมันจะมีแบบขุดปูได้ทองขุดแย้ได้ทองนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าปลูกกล้วยได้ทองอะไรพวกนี้นะมันจะมีคือเป็น keyword นะยามของเขานะครับเพราะนั้นเนี่ยยามพระเสาร์ตัวกลางเนี่ยเขาเรียกว่าขุดปูได้ทองนะฮะเป็นยามที่ดียามที่มงคลไหมอย่างที่หมอแมนบอกว่าถ้ายามมันตกยามดียามมงคลมันมีสิทธิ์ที่เขาจะมาตรงเลขของยามนั้นเลยซึ่งเลขของยามนี้ก็คือเลขเจ็ดนะฮะ อ่าเพราะนั้นก็ มองข้ามไม่ได้ในงวดนี้ฮะเลขเดิมเนี่ยคือเลขเจ็ดเนี่ยนะครับใครจะแผลงแผลงเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ดาวเนี่ยนะครับที่ยกย้ายนะ จริงอยู่ดาวใหญ่เนี่ยจะเป็นดาวพฤหัสนะที่ย้ายนะครับแต่ดาวที่ย้าย ใกล้วันสลากออกมากที่สุด มีดวงเดียวเลยครับหนีไม่พ้นเลยครับวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะดาวดวงนี้ย้ายนั่นก็คือดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งฮะ ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะถามว่าเด่นเท่าการที่ย้ายเข้าราศีเมษไหมเด่นไม่เท่าเพราะว่าการที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีเมษในวันที่เมื่อสิบสามเมษายนที่ผ่านมาโน่นน่ะ ย้ายเข้ามาแล้วเป็นมหาอุดเลยนะครับปรากฏว่างวดวันที่ วันที่สิบหกเมษายนเนี่ยเขาไม่มาเขามางวดสองพฤษภาเห็นไหมเออคราวนี้เขาย้ายนะสิบสี่พฤษภาเขาย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเอาจริงหมอแมนก็ไม่มั่นใจหรอกว่าเขาจะมาอีกนะเพราะว่าเขาย้ายสิบสี่เนี่ยพอสิบหกสลากออกนะนะไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าไม่มีดาวไหนที่ ที่น่าจะเอามาพิจารณาอีกแล้วถ้าตามหลักการเป๊ะๆคือต้องดาวอาทิตย์ละครับ นี่คือตามหลักการเป๊ะๆเลยนะครับอ่าส่วนเดี๋ยว ลองไปคำนวณดูพิจารณาเพิ่มเติมว่ามีเลขอะไรในสูตรอื่นเนี่ยมีเลขอะไรที่มีความแตกต่างบ้าง นะก็เดี๋ยวจะลงให้นะครับก็ลองก็ติดตามกันไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขดาวย้ายโอ้โหมีเลขเดียวดาวดวงเดียวคือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งแล้วถ้าจะแผลงก็ต้องแผลงเป็นเลขเจ็ดนะครับเออนะเหมือนกับเลขยามเลยนะครับเลขยามเนี่ยก็เป็นเจ็ดแผงหนึ่งเลขดาวย้ายเป็นหนึ่งแผงเจ็ดนะเท่ากับเป็นเลขตัวเดียวกัน ลุงงวดนี้เราได้แบบเบิ้ลๆอีกแล้วนะอ่าเราเราเราได้ลุ้นแบบเบิ้ลๆหามๆอีกแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถอดรหัสเลขยามนำโชคครับประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดครับได้แก่ ห้าเจ็ดหนึ่ง นะห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ผิดจากเลขงวดที่แล้วเนี่ยหนึ่งแต้มเท่านั้นเองเพราะว่าคราวที่แล้วหมอแมนให้ไปคือห้าเจ็ดสองนะฮะ เนื่องจากวันที่สลากออกวันเดียวกันเลยยามเดียวกันแตกต่างกันที่ดาวย้ายเท่านั้นเอง นะครับ ห้าเจ็ดหนึ่งครับในรอบนี้ถ้าท่านจะแผลงเนี่ยห้าแผลงเป็นสอง เจ็ดแผลงเป็นหนึ่งและหนึ่งแผลงเป็นเจ็ดท่านสามารถจับตัวเลขเป็นแบบเบิ้ลเบิ้ลหามหามได้เช่นห้าเจ็ดเจ็ด ห้าหนึ่งหนึ่งนี่ครับเจ็ดเจ็ดสองนะครับหรือว่าหนึ่งหนึ่งสอง อ่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็เอาไปจับแพะชนแกะกันดูนะครับผมแม่จะทำเป็นชุดแผงเอาไว้ให้ นะฮะแต่นี่คือชุดนี้ใครที่ ไม่อาจจะไม่ไม่อยากใช้งบมากนะครับอยากจะเล่นมีเลขหลักๆแค่ชุดเดียวคุณอาจจะเลือกมาเนี่ยในหกตัวเนี้ยเลือกมาสักชุดหนึ่งก็ได้ นะครับก็ตาตาดีได้ตาร้ายเสียนะเป็นเป็นเรื่องของบุญวาสนาแต่ละบุคคลอยู่แล้ว นะครับก็ลองดูนะฮะส่วนใครมีทุนทรัพย์สามารถบริหารจัดการได้ไม่เดือดร้อนนะก็อาจจะลองจับแล้วก็ลองทุกชุดเลยก็ได้นะครับเอ่อถ้าเลขมันมาจริงบทจะเข้าเนี่ยก็เข้าจริงนะฮะเลขยามนำโชค นะครับหวังว่าจะชื่นชอบเป็นอีกหนึ่งหลักนะครับที่ มาให้เห็นตลอดนะขึ้นอยู่จะมาเลขไหนบ้างคราวที่แล้วมาสองตัวล่างหนึ่งเจ็ดเห็นไหมอ่ามาให้เห็นตรงๆแล้วเพราะนั้นรอบนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับขอทุกท่านเฮงๆรวยๆใครอยากเข้ากลุ่มติดต่อแอดไลน์สอบถามวิธีการได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ